สบายดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าธง มาหน้าอีหยามาหน้าอีพอทุกคน มาว่าสิพากันหาหน่อไม้วะมาเบิ่งพาดก่อนหน่อไม้นะคะ จูดไม้เบิดเลยทุกคน เจ้าก็สิไปหาหน่อไม้อันตัวที่น้อยไฟไหม้อะไรทุกคน ก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่เถงนาเราดิ อีลุงมาหน้ากะอีลุงกับอีป้าทุกคนเอ้ย เบิ่งไก่งงล่างนะฮะ มาขอกับกำลัง ที่สุก เอ้า มาขอกับกำลังที่สุกนะทุกคน หลายอยู่นะ มีแข่งมาจาก หาไปสิยังคุณแหละ ต้องไปหาก่อนหน่อไม้เอ้ยไปก่อนเลยทุกคน เอ้ยไปขุดหน่อไม้ก่อนเลย เบิ่งเสียเบิ่งก่อนหน่อไม้ทุกคนไฟไหม้หมดเลย เป็ดลิ้นน้ำอยู่ทุกคน เป็ดเก็บไข่เล่า จะเป็นตาอ้ออีบะมุนคักกันแล้ว ป้าโขกะ โขกะทุกคน เป็นตาเสี่ยวอลิโคนะนะทุกคน อุ้ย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  เดี๋ยวฉันก็รอดมาได้เนี่ย นี่คือพี่สาวฉันนะ นางกำลังหาหน่อ
นะมีแต่อันซะนี้แหละ อันแกงแต่ว่าเฮาอย่าต้มใส่เยอะเนี่ย
เพราะว่าไฟหากระไหม้นะทาง
อุ่นเยอะ บ่มีคนหาเนาะ
เสื้อหมานเสื้อหมาน ฮู้ว่าเสื้อหมานนะ โอ้โห
เอาอันน้อยมัน
มีคนหาอยู่ได้
หืม
ว่ามีคนหาอยู่ได้
สิเลย
นี่นะบอกว่า
เจ้าของเขา เบิ่งนี่เอามาหน้านี่มันนะ
อีป้า อีป้าหา
นี่ไง นี่ไง มา ให้ทุกคนเบิ่ง นี่ทุกคน
ไป
ดีแกงเลยทุกคน
เงียบออก
มันถั่ว
มุนมุนไม่ไม่ไม่หมดเลยเนาะ
มาหาหน่อไม้กัน
อ๋อนะทุกคน นี่ทุกคน
มามาทุกคนมาเบิ่งกันเลย มาเบิ่งสองไอ้น้องสิพาลุยทุกคน นะมาหามันมันหลายดี นะ
ดีนะทุกคน แกงพอดีแซ่บแล้ว นะตัวนี้ก็ ทุกคนทุกคนดู ก็ โอ้ย นี่ทุกคน ใหญ่เลยทุกคน เบิ่งนะทุกคนเห็นน้ำไม้เออเออเหยียบน้ำ นี่ทุกคน โซซี่ อืมทุกคน
นะทุกคนผู้ผู้น่าหลายแท้ ถึงปะ เห็นบ่ อยู่เมเดียวกันนั่นนะนี่
ป้าเลยนะคะ
นะทุกคนตัวนี้ก็ฮะนะ ตัวนี้ก็
นี่ทุกคน โอ้
ลุยขนาดเลยทุกคน ป้าตัวมา โอ้ยบ่ได้บ่ได้ สวานขึ้นมาก็ได้ หมดแล้วบ่ นี่ทุกคน
หมดแล้วเบิดแล้ว
ใหญ่
ไม้ไข่ก้น
โอ้
กระโดดมันทุกคน กระตามันนั่นแหละ
อืมกับตาขาวมันเอามาสิซาเฮ้อเออสับได้บ่
ได้แล้ว
ง่ายขึ้นมา งามดิทุกคนเออนะ เห็นบ่ ทุกคน หาได้ หมดแล้วบ่ ห้านาทีประมาณนี้แหละ เออก่อฝาโหยนะบ่
ไม่ได้ไก่นี่นะ มันไม่ได้เหิงได้นะ
น่าน่ะกระโตดนี่ก็มาเอาเนี่ย
จะได้ด้วยนะ
เออเบิ่งสิไปเอาผ้าฟันเอา หากระไม้ก็ได้แล้วทิศหนึ่งนี่นะสมีนะทุกคน นะทุกคน ใบได้จุดสมีนะ เบิ่ง ดูทุกคน ดี
ฟันเอามาปุบ่
หาอยู่หากินวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกคนหมุนได้ บ่หาก็บ่ได้กินทุกคนเลย
อ่ะเซม
นี่ดูได้นะทุกคนนะ
อันเลยพอหาได้ก็หาดีกว่าซื้อกูอ่านทุกคนได้งั้นก็มี
ดูแลก็หายใจขึ้นทุกคน หายใจจะตายแล้วนะ
ใส่ห้อยลง ไปล่าม
ไฟล่าม
ไฟไหม้กระโดดอ๋อ ไฟไหม้ทุกคน นะ นะทุกคนอ๋อ
นะ เอาได้อยู่ทุกคน
นะทุกคน เกาะนี่นั่นนี่นี่นี่โอ้โอ้ เหตุไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น กระตาว่ำ
กระตากระตาความแล้วทุกคน
นะทุกคนทำไมนะ นะ นี่ทุกคน
คลิปนี้ยันได้เง่าทุกคน
อ๋อขอทราบแล้วค่ะมีเอาก็มีได้นะ เห็นปะ อืมทุกคน ปุกปุ๋ยเจ้าก็มี
หืม
ปุกปุ๋ยอยู่ ดีนะ
ป้าขึ้นไปเพิ่งเพิ่งดู
นี่บอก
ถือเอาแน่กับตา
ไปทุกคนย่างขึ้นไปทางเทิง ฮ้อนทุกคน ฮ้อนแห้งมากเลย เราก็จะขึ้นเทิงนี่นะ อ้าย เฮ้ย เบิ่ง ฮ้อน รับเลย
นอนนั่งดินก็ได้น้อยนึงอะ นอนนั่งดินทุกคน ใช่เป็น
ได้ได้
ไม่มุ่งสุดแล้วละ
อืมทุกคน เมื่อยเด้อฮ้อน
ไปทุกคน เป็นตาอ้อเด้เนาะ เบิ่ง
เขาก็ก้นภูเขาได้เนี่ย
จากนางดินนะ ออกบ่เออ มีอยู่เนาะ มันมีสองอันคือมีซับอันนึงหาดสิก้อน ข้างๆมันนี่นะเออ
ทุกคน อ่า
สามอัน ซ้อนกัน นะทุกคน ยาเละอันนั้นสิ
อืม อ๋อทุกคน
อีเลออ๋ออีลาเห็นอันใหญ่แล้วทุกคน เลิกเขา นี่
เตรียมเกาะทุกคน
ซับเอาทางหะเลยบ่มาปลูกบ่
ซับอีแล้วตอนนี้
ซ้อนนะของกันเลย นะทุกคน
อุ้ย
มีบ่
โอ้
บ่มี ด้านนั้นน่าจะมี
ตัวนี้นะซักเขาเนอร์บุทุกคนเอ้ยฮะ
นี่คือพวกพุยเทเบิงดูนี่นะ
มันแบบนี้
เคบางก้อนนี้ เคให้ทุกคนเบิ่งนี่นะ อืมนี่ไงนะ มามีท่านหอดสาวนะที่เป็นทุกคนพอเก่งเลยนะ ได้หลายเลยได้ มาสิฮาบนี่ สองอันสามอัน เด้อ
อืมทุกคน
อดกินอันเขียวมันไปก่อนนะทุกคน ฝนตกดุๆนี่มันก็อ้อหลายแบบนี้นะ
เด้
โอ้ จับหยอดมาเลย
เนาะแม่น่ะเป็นตาเลย
เออ
นี่นะ
มันกำลังออกเลยเลยไฟไหม้นะ หอยกระต่าย
แม่นั่นนะขุดลงดู
มีบ่ หอยเลยหอย หอยเลยนะมันนี่จ้ะ ทนความร้อนบ่ไหวทุกคน
ไปปะ
กำลังตกปาก
ไป
เห็นดิ
น้ำไม้เลยทุกคน
จากทางเรือทางโป๊กโป๊ก
ซัดน้ำดู ทางหน้าทางปลายนะ
มีบ่
อืม
มีเมนนะ ทางโป๊ก เป็นนะ
ดิ
ด้านนี้เลยค่ะทุกคน
บักใหญ่เลย
เจาะบ้างเหรอทุกคน
คือมาโทเลตเลยทุกคน
อืมเยอะเลยเนาะ
เยอะเลย
<laughs> อ๋อเนาะ มันจะซุ่มๆเท่านี้ เบิ่งเบิ่งทางนี้ก็ได้ เนี่ยคือว่าเห็นน้ำมันย้อยแล้วมันเนี่ยว่า
โมเมนต์ หูบักใหญ่นะนะทุกคนคือมาทุเรนนี่
เห็นภาพมาทุเรศเลยเลยนะ เห็นภาพมาทุเรศเขาขายอยู่ตลาดเลยนะทุกคนที่ร้าน
โลละห้าร้อย ห้าร้อยบาทได้มีแม่นห้าร้อยกีบ
โอดซะ ห้าร้อยบาท คน
สามแสนสามพุ่นเนาะห้าร้อยบาทกะ
ปะ ออกตามตุ้มตามตาละ
ปะย่าง ดีนะทุกคน โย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  หน้าตาเขาอยู่กู
นะก้มซะทุกคน มันเอาเนี่ย นี่คือการถ่ายทำจริงๆเลยทุกคนบ่แม่นการแสดง นี่ก็คนจริงๆ
ไม่ใช่ลิงนะแม่
จะเอาแก่แล้วเออสำนั้นแหละ
หนึ่งมันหาหักเอาเนี่ย
ไปเอามา เอาถือไม่ได้
ไปทุกคน
คน อึบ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  มันท่อตีนทุกคนนะท่อตีน หาก่อนนี่
แคมโฮยทุกคนบัดนี้
ออกออนไม่ได้เข้า
แต่ฟังแคมโฮยทุกคน มีบ่
มันเป็นใจยังหาเนาะ
นี่มันมีบ่ ไปจะหาก็บ่หาปะ
เอาไปขอพูดแล้วกัน ไล่กลับมาเนาะ
พูดเลยเลาะไปพู
มันหาจะลาละ
ปะนั่นอีกนี่ แล้วจังมา น่ะโฮยกับทุกคน หากมันบ่ได้ฮ้อนดอกยามนี้นะมันอากาศก็เย็นๆเนี่ยเด้อทุกคนถ้าฝนตกนี่นะ
มันไม่ร้อนมันเย็นแต่มันเหนื่อย
แต่มันเหนื่อยทุกคน อ๋อหลายอลีล่ะ
เหนื่อยแล้วนะ
อือ นะทุกคนนะอยู่เนินนี่นะหลายอลี โอ้ย อ่อนอ่อน
สิเลย
ว้าไปลง
นี่ทุกคน
มีก็นะโอ้ยเอาไม่ได้
เอาไม่ได้กับบ่ซับ
เอาก็ไม่ได้จ้ะ แซ่บหน่อนั่งดิ่งเลยทุกคน อืม หมุนอุ้ยปุ้ย นี่ทุกคน สวยอยู่สวยอยู่ โอ้ยคอยกำลังหมกมุ่นอยู่กับการขูดก้น
เอาน้ำมากินบอกว่า
จริงๆไม่ปะ
น้ำคือกูแล้ว บ่จุดแม่นบ่
เบิ่งทุกคนโทรศัพท์กะ ทุลักทุเลมากปะนะทุกคน
เห็นบ่มีมากเห็นบ่
เออเห็นหน่อไม้ใหญ่เลยทุกคน
มานั่งดิ
ทุกคน
อ่ะทุกคนแซ่บก็ได้
อือฮึ
มีที่ใหญ่ไปแล้วดอก
อือฮึ อือฮึ แข็งทุกคนเอ้ย นี่แม่นอื้อฮือบ่ได้อื้อฮือซับแข็งอะลี ดิ ตุ๊กตาเฮาก็อยู่พูดทุกคน ผู้ ฮึบตึง ตื้อเสย
ด้านนี้ก็มีได้นี่นะ แต่มันค่า ซับซับอยู่ได้ เนี่ยสิเนาะ
ไปทุกคนวันนี้เราก็สิมื้อเลยทุกคนมื้อมื้อแห้งอะลีอะลอได้หลายได้หน่อไม้กันเลย พอพอกินแล้ว เราก็สิย่างไปจุรถพุ่นแหละ ฮ้อน เอ้ยย่างไปก่อนละ ขึ้นไปเถงหน้าอีลุงพุ่นแหละทุกคนเอ้ย ทุกคนตอนนี้เฮากะมาเฮาเถงอีลุงกะ
นี่เด้
พากันนั่งซึ่งมือเนาะนั่งซึ่งมืออันนึงกะสิพากันมือเลยทุกคนฮ้อนหน่อไม้ก็ได้หลายเลยทุกคนได้บอกกันเลย
นี่เด้ทุกคน
แต่ว่ามันเป็นหน่อไม้น้อยแน่หน่อไม้ใหญ่แน่ปนกัน
นะทุกคนจนจะเต็มกระต้า
กะทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนคลิปหน้าจังพอกันไหม กะสิพากันมือแล้วขึ้นเหาะนั่งหยีและปะนั่งหยีไว้นำแม่แล่เผิงเลยบ๊ายบาย ดีหน่อไม้กันทุกคนเอ้ยเดี๋ยวบอกอร่อยนะ ได้มะม่วงพร้อมได้ทุกคนเอ้ย เมื่อกันเด้อทุกคนเด้อ